หลังนี้เนี่ยเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรหกเมตรก็คือความสูงปกติที่เราลงในกรุงเทพแหละแต่พอลงจริงแล้วเนี่ยเราใช้คนเนี่ยมาขย่มนะแบบเป็นสิบสิบคนเลยขย่ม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 จริงๆแล้วเนี่ยมันต่ำกว่าไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่ามันถูกบังคับโดยการระบบใต้พื้นเนี่ยพวกระบบถังแซดอะไรพวกนี้เขามีระดับของเขาอยู่ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะ drop ได้ประมาณหนึ่งอย่างหลังเนี้ย drop ได้ประมาณสักห้าเซนติเมตรได้แผ่นหลังคาเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับหลังนี้มุงด้วยสีเขียวมิ้นท์อ่าใครเคยดูคลิปผมตอนแรกนะครับตอนนั้นเอาแผ่นหลังคามาเรียบร้อยแล้วเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพนาแลนด์อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองฮิ นี่เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับปัจจุบันนะครับเรากำลังขยายสาขาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าใครอยู่เชียงใหม่นะครับก็อยากให้ทักไลน์มาได้เลยนะครับจองคิววัดหน้างานล่วงหน้ามีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับแล้วก็เผลอๆผมอาจจะไปบริการวัดหน้างานให้กับคุณด้วยตัวเองนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่นะอาจจะได้ไปพบกันไปพูดคุยกันนะครับเป็นลูกค้ากันก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูห้องครัวหลังบ้านนะก่อนอื่นต้องบอกว่าหลังคาหน้าบ้านนะครับเรารีวิวไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการทำหลังคาหน้าบ้านการเลือกสีของหลังคาว่าเลือกสีอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ต่อมาการปูกระเบื้องโรงจอดรถปัจจุบันเนี่ยเขานิยมใช้วัสดุอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นคอนกรีตสแตมป์พื้นหรือจะเป็นทาสีด้วยอีพ็อกซี่หรืออื่นๆลองย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปดูห้องครัวหลังบ้านจะเป็นห้องครัวทาวน์โฮมหลังมุมซึ่งลงเสาเข็มหกเหลี่ยมแต่หกเหลี่ยมตรงนี้ลงไปแค่นิดเดียวก็ลงไม่ได้แล้วเพราะว่าดินเขาแข็งลงได้กี่เมตรตามมาดูครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณหลังบ้านนะครับห้องครัวห้องนี้อยู่ในจังหวัดระยองนะเรามาไกลกันถึงสามชั่วโมงเลยผมขับรถจากศาลายานะก็คือศาลายาตรงเซ็นทรัลเนี่ยขับรถไปถึงที่นี่ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆถือว่าไกลมากๆแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับอยากจะแนะนำแบบนี้ก่อนใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรีระยองนะครับหรือพื้นที่ที่แบบอยู่ห่างจากกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเช่นเพชรบุรีนะถ้าเป็นภาคใต้เพชรบุรีประจวบนะครับถ้าเป็นขึ้นเหนือไปก็อยุธยา สระบุรีลพบุรีอ่างทองสุพรรณบุรี จังหวัดพวกนี้เนี่ยผมแนะนำแบบนี้ก่อนละกัน ดินของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะครับสำหรับใครที่จะลงเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยผมบอกให้เลยนะ ตอกลึกสุดที่ผมตอกได้เลยนะ บางที่นะได้แค่สี่เมตรก็ไม่ลงแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้นะครับทุกคนว่าในการเลือกใช้เสาเข็มเนี่ยไม่ใช่คุณไปท่องจำว่า สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรอย่างเดียวนะ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตรอ่ะนั่นก็คือแถวกรุงเทพและปริมณฑลนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าชั้นดินต่างๆเนี่ยในแต่ละภูมิภาคเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ผมพูดแบบนี้แล้วกัน กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะครับจะเป็นที่ราบลุ่มนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่สำหรับน้ำเนี่ยมันไหลผ่านสำหรับการทำเกษตรการทำเพาะปลูกแร่ธาตุเนี่ยมันก็จะมาพร้อมน้ำปลูกอะไรก็งามไปหมด น้ำจึงท่วมกรุงเทพบ่อยมากๆ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเมืองหลวงของเราเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าเราไม่อยากโดนน้ำท่วมเราอาจจะต้องมีวิธีการป้องกันแบบอื่นหรือย้ายเมืองนะครับ ในส่วนต่อมาเป็นพื้นที่แถวภาคอีสาน ถ้าภาคอีสานเนี่ยเขาจะพูดกันว่าที่ราบสูงนะครับ ถ้าเป็นคนอีสานเขาบอกว่านักรบที่ราบสูงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นแบบพูดกันเล่นๆนะฮะ ซึ่งที่ราบสูงพวกนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะชั้นดินแข็งนะครับ ซึ่งชั้นดินแข็งพวกนี้เนี่ยบางที่ในการสร้างบ้านนะครับ ไม่ว่าจะชั้นเดียวหรือสองชั้นเนี่ยเขาไม่ต้องลงเสาเข็มเลยเขาใช้ลักษณะฐานแผ่นะครับ ก็สามารถสร้างบ้านเป็นหลังได้แล้วไม่มีปัญหานะครับ แต่ในบริเวณนะครับกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยตรงนี้จะต้องใช้เสาเข็มที่มีความลึกถึงชั้นดินแข็งหรือชั้นดินดานนะ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน เพราะว่าปัจจุบันนะครับทางส.แสงทองการช่างเนี่ยรับงานบริเวณต่างจังหวัดเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เราใช้ศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยในการกระจายงานไป แต่ที่ผมบอกว่าผมจะไปทำที่เชียงใหม่เนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราจะไปตั้งออฟฟิศใหม่ที่นั่นเลยนะครับ แล้วก็เอาทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ยไปที่นั่นนะครับ เพื่อที่จะไปเปิดตลาดใหม่ ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วย ใครมีเพื่อนมีญาติพี่น้องก็ทักกันเข้ามาได้ ใครอยู่เชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้ๆเชียงใหม่อ่ะเราก็จะไปดูให้นะครับ นี้ต่อมาหลังนี้เนี่ยเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรหกเมตรก็คือความสูงปกติที่เราลงในกรุงเทพแหละ แต่พอลงจริงแล้วเนี่ยเราใช้คนเนี่ยมาขย่มนะแบบเป็นสิบ สิบคนเลยขย่ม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 ปกติกรุงเทพเนี่ยหกเมตรก็คือลงไปได้แบบสบายๆ แต่ตรงนี้เนี่ยลงไปได้ประมาณสี่เมตรก็แบบขย่มไม่ลงแล้วมันแข็งแล้วมันตื้อแล้วเสาเข็มมันดีดมันดีดกลับอะนะครับก็คือขย่มไปแล้วมันก็สั่นกลับอะนะครับแสดงว่ามันไปเจอชั้นดินที่ไม่สามารถผ่านลงไปได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ตัดที่สี่เมตรแล้วก็เอาสองเมตรเนี่ยไปลงแซมข้างๆเพื่อที่จะทำให้มันเกิด friction หรือให้เกิดพื้นที่หน้าตัดที่เพิ่มขึ้นในการลงเสาเข็ม ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ทิ้งเสาเข็มเราจะให้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยใช้ให้หมดเลย ถามว่าทำไมเราลงได้แค่สี่เมตร จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมาตอกเสาเข็มแถวชลบุรีนะชลบุรีเนี่ยถ้าใครเคยตอกเสาเข็มลองคอมเมนต์กันมาดูว่าลงเต็มที่ได้กี่เมตร ถ้าเป็นบั้นจันใหญ่เนี่ยตอกสร้างบ้านเนี่ยเขาจะใช้บั้นจันน้ำหนักประมาณสักห้าตันในการตอกลงไปเนี่ยนะครับลองคอมเมนต์กันมาดูว่าได้กี่เมตร หรือสำหรับไมโครไพล์ผมคิดว่าไมโครไพล์เนี่ยไม่ค่อยได้กินแถวนี้หรอกเพราะว่าดินเขาแข็งนะครับไมโครไพล์ส่วนมากกินแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซะส่วนใหญ่ นะครับ ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ซึ่งเราเคยต่อไมโครไพล์ประมาณชนแถวแถวชลบุรีบางแสนนะ เราต่อได้แค่ประมาณ สิบ เมตร สิบ สิบ เมตรถึง สิบสาม เมตรในประมาณนี้ผมจำไม่ค่อยได้ ซึ่งไม่ถึง สิบแปด เมตรนะครับ คือต่อไม่ลงแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มอบเป็นไอเดียแล้วกันนะครับสำหรับหลังนี้นะครับ เมื่อเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการทำฐานราก แต่ก่อนทำฐานรากเนี่ยผมต้องบอกให้ว่าเราทำการวางระบบท่อก่อน ระบบท่อไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานคุณผู้ชมนี่ตรงนี้ซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานตรงนี้ผมบอกให้เลยว่าเป็นจุดที่เราจะต้องทำการต่อท่อลงบ่อดักไขมัน เพราะว่าไขมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยก็ถูกลงไปในซิงค์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะลงบ่อดักไขมันให้นะครับ ซึ่งบ่อต่างๆเนี่ยมันจะถูกฝังอยู่ใต้พื้นคุณผู้ชม อย่างตรงนี้เราจะใช้เป็นฝาสเตนเลส ตรงนี้เนี่ยเราขันน็อตแล้วเปิดฝาขึ้นมาได้จะมี O-ring ดักกลิ่นอยู่นะครับ ใต้พื้นเนี่ยจะเป็นจุด service ของถังแซดบ่อดักไขมันบ่อดักกลิ่นอะไรต่างๆ ตรงนี้เราใส่ให้ทุกจุดเลยนะครับ อย่างตรงนี้ก็มีหนึ่งจุดอ่ะสองจุดนะครับ ก็แล้วแต่โครงการแล้วกันว่าในแต่ละโครงการเนี่ยเขามีจุด service อะไรบ้างตรงนี้เราใส่ให้หมดเลยนะครับ พอเราวางระบบน้ำระบบอะไรเสร็จแล้วเราก็ทำการเทพื้น ในการเทพื้นเนี่ยห้องครัวเนี่ยเราจะเทพื้นนะครับ เพื่อที่จะจบก็คือจบกระเบื้องเนี่ยให้ต่ำกว่าตัวบ้าน จริงๆแล้วเนี่ยมันต่ำกว่าไม่ได้เยอะหรอก เพราะว่ามันถูกบังคับโดยการระบบใต้พื้นเนี่ยพวกระบบถังแซดอะไรพวกนี้เขามีระดับของเขาอยู่ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะ drop ได้ประมาณหนึ่งอย่างหลังเนี้ย drop ได้ประมาณสักห้าเซนติเมตรได้ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าในการต่อเติมส่วนมากเนี่ยการที่จะเดินออกไปด้านนอกตัวบ้านเนี่ยเขาจะต้องทำ step ลงไปนะครับสมมติว่าตรงนี้ drop มาห้าเซนและด้านนอกก็คือโซนซักล้างนะครับเราก็ต้องทำพื้น drop ลงไปอีกนะครับตรงนี้จะต่ำกว่าพื้นห้องครัวนะซึ่งตรงนี้ก็จะ drop อีกประมาณสักห้าเซนโดยประมาณนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกแล้วสมมติว่าตรงนี้ฝนตกแล้วสาดเข้ามา สาดเข้ามาสาดเข้ามานะครับพอสาดเข้ามาเสร็จมันก็จะเปียกพอเปียกเสร็จถ้าพื้นมันเท่ากันมันอาจจะเปียกเข้าไปในห้องครัวได้นะครับตรงนี้จำเป็นจะต้อง drop พื้นลงไปอีกนะครับพอเราทำ step พื้นเรียบร้อยแล้ว วางระบบท่อเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการเทพื้นนะครับแล้วก็ทำให้มันต่างระดับกันพอเราเทพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาตรงนี้เนี่ยเราทำการขึ้นโครงสร้างเลย โครงสร้างเนี่ยเราใช้เหล็กกล่องนะครับผนังเนี่ยเราใช้เป็นอิฐมวลเบาวันนั้นเนี่ยผมเคยมาถ่ายคลิปอยู่ตอนฝนตกนะครับตอนนั้นช่างก่อผนังเรียบร้อยแล้วตอนก่อผนังเนี่ยมันอาจจะไม่สวยนะเพราะว่าเรามีเจตนาที่จะทำให้ผิวของผนังเนี่ยเกิด texture เพื่อที่จะทำให้ปูกระเบื้องเนี่ยติดได้ดีขึ้น สมมุติว่าถ้าคุณไปปั่นเรียบเลยปั่นเรียบปั่นเงาเลย คุณแปะกระเบื้องเข้าไปเนี่ยมันไม่อยู่นะมันหลุดยกตัวอย่างอย่างตรงนี้ ตรงนี้คือตัวบ้าน ตัวบ้านเนี่ยนะครับอ่าช่างเขาทำการฉาบ skim แล้ว ถ้าคุณเอากระเบื้องไปแปะเฉยๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะ นานๆไปกระเบื้องมันหลุด เพราะว่ากระเบื้องเนี่ยเมื่อแปะปูนกาวเข้าไปเนี่ยมันถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึงดึงดึงทุกวันมันก็หลุด แต่ถ้าอยากให้มันเกาะได้ดีขึ้น ตรงนี้ต้องทำการให้มันเกิด texture ไม่ว่าคุณจะเอาลูกหมูกรีดให้มันเกิดร่อง หรือคุณเอาอ่าแยกแยกน้อยนะอย่าเอาแยกใหญ่แยกใหญ่เดี๋ยวผนังพัง แยกน้อยอ่ะแยกแยกให้มันเกิดเป็น texture เป็นหลุมหลุมหลุมแล้วคุณก็เอาปูนกาวติด ตรงนี้มันจะยึดเกาะได้ดีขึ้น เช่นเดียวกันกับการก่อผนังใหม่ การก่อผนังใหม่เนี่ยถ้าคุณไปฉาบเรียบแล้วไปปั่นปั่นปั่นเงาเลยเนี่ยแปะกระเบื้องไม่อยู่นะย้ำเลยนะดังนั้นพอฉาบเสร็จให้เราฉาบหยาบแล้วก็เอาอะไรมากรีดให้มันเกิด texture นะครับตรงนี้จะช่วยให้เกาะได้ดีขึ้นนะอ่ะคลิปที่แล้วเรายังไม่ได้ปูกระเบื้องเลยหลังคาก็ยังไม่ได้มุงเลยจำได้ไหมนะครับผมมาถ่ายคลิปนะหลังคาก็ยังไม่ได้มุงเลยนะครับแล้วก็ฝนตกด้วยวันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เสร็จทันตามกำหนดในสัญญาด้วยนะครับต้องบอกว่ารับงานหน้าฝนนี่ตื่นเต้นทุกวันนะครับขอให้ฝนอย่าตกนะครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็เข้าไม่ได้อีกเผลอๆสัปดาห์หนึ่งทำได้แค่วันสองวันเองนะครับสัปดาห์ไหนที่มีพายุเข้าหรือฝนตกแล้วก็ติดวันหยุดนักขัตฤกษ์ตรงนี้ใครที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแล้วเคยมีประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าของบ้านหรือเป็นผู้รับเหมาเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าเมื่อคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะครับเช่นทั้งสัปดาห์เลยช่างไม่ได้เข้าเลยแต่มันเป็นทั้งสัปดาห์ที่เป็นวันหยุดนะครับโครงการไม่ให้เข้าหรือทั้งสัปดาห์เป็นวันที่ฝนตกนะครับใครเจอประสบการณ์แบบนี้แล้วมีวิธีการแก้ปัญหายังไงอยากให้คอมเมนต์มาช่วยเหลือกันนะครับอ่ะต่อมาเมื่อกี้พูดถึงการก่อผนังปูกระเบื้องแล้วนะครับเราก็มุงด้วยแผ่นหลังคาแผ่นหลังคาเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับหลังนี้มุงด้วยสีเขียวมิ้นท์อ่าใครเคยดูคลิปผมตอนแรกนะครับตอนนั้นเอาแผ่นหลังคามาเรียบร้อยแล้วเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับซึ่งสีตรงนี้เนี่ยต้องบอกนะบางโครงการเนี่ยเขาล็อกสเปคนะครับห้ามใช้สีอื่นส่วนมากจะใช้ได้แค่ประมาณสามสีได้แก่สีอลูซิงค์นะครับหรือที่เรียกว่าสีเงินสีเทานะครับจะเป็นเทาเข้มเทาอ่อนอะไรได้หมดเลยและสุดท้ายคือสีขาวจะเป็นขาวนมขาวมุกขาวอะไรได้หมดเลยนะครับแนะนำสามสีนี้ถ้าคุณซื้อสีผิดคุณอาจจะต้องซื้อใหม่นะเพราะบางโครงการเขาไม่ยอมทางที่ดีที่สุดคือไปถามนิติบุคคลก่อนนะครับพอเรามุงแผ่นเรียบร้อยแล้วตรงกลางเนี่ยตรงนี้เราใช้เป็นแผ่นใส แผ่นใสเนี่ยเราใช้เป็นแผ่นไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็ฝ้าของเราเนี่ยก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบตรงนี้สามารถ service ได้เปิดขึ้นไปได้นะครับอัตรากล้องแผ่นนี้หน่อยแผ่นใสนะอ่าเห็นไหมตรงนี้เป็นแผ่นใสฝ้าด้านบนก็จะเป็นแผ่นใสของเมทัลชีทด้วยนะครับพอเรามุงแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก่อนเราจะปูกระเบื้องเนี่ยเราต้องวางระบบไฟก่อนระบบไฟเนี่ยเราทำการฝังผนังเลยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเอามาดูใกล้ๆครับใช้ยี่ห้อ Panasonic นะครับเออสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะปลั๊กไฟพวกนี้เราฝังผนังแล้วก็ปลั๊กไฟพวกนี้เราเดินทั้งหมดสามเส้นนะครับก็จะเป็นสาย ground ด้วยหนึ่งในนั้นนะเนาะตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอ่ะเป็นสายที่เขาเรียกว่าสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับ ที เอช ดับเบิลยู คือสายแยกนะครับสามเส้นจะแยกกันจะดีกว่าสายสามเส้นที่มารวมกันเป็นสายเดียวนะครับอันนี้มอบเป็นไอเดียนะทีนี้ต่อมาระบบไฟวางแล้วอ่ะระบบน้ำระบบน้ำก็ฝังผนังก๊อกน้ำพวกนี้เนี่ยเราเอาฝังผนังหมดเลยนะครับมันจะได้ดูสวยงามนะครับตรงนี้เป็นก๊อกเครื่องซักผ้าตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำเผื่อท่านเจ้าของบ้านไว้นะครับบางท่านต้องบอกว่าใช้เป็นฝาบนเนาะก็ท่อสูงหน่อยถ้าใช้เป็นฝาหน้าก็ท่อต่ำหน่อยท่อตรงนี้สามารถตัดได้เดี๋ยวช่างติดเครื่องซักผ้ามาเนี่ยเขาใช้เลื่อยอะเลื่อยแป๊บเดียวออกแล้วนะครับเอาเลื่อยเลื่อยมือก็ยังออกเลยออกได้พลาสติกนี้ไม่บางนะครับตรงนี้เราทำเผื่อให้เนาะอ่ะจุดเสียบปลั๊กจุดน้ำดีจุดน้ำทิ้งนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าเนาะ พอเราวางระบบใส่ผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเริ่มปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็หล่อเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับ ซึ่งตรงนี้จะหล่อในที่ พอหล่อในที่เสร็จมันก็จะเกิดความแข็งแรงคุณผู้ชมนี่ ตรงนี้เนี่ยเราปูด้วยอ่า top นะครับ เป็น top กระเบื้องแกรนิโต้หรือที่เรียกว่ากระเบื้องพอร์ตเลน สามารถนะครับทนแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะตำจะสับนะครับ สามารถทำได้หมดเลย ตรงนี้มีความแข็งแรงนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ปูนของเราเนี่ยเราทำการฝากเหล็กเข้ากับผนังด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเคาน์เตอร์พวกนี้ทนโหเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีแน่นอนนะครับ มีหนำซ้ำนะครับ มองมาด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยหน้าบานของเราใช้เป็นหน้าบานพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นสีโอ๊กนะ หน้าบานพวกนี้นะครับก็จะมีความทนทานนะครับ ก็คือทนปลวกทนน้ำโดนน้ำท่วมไม่เป็นไรนะครับ ด้านล่างด้านในตรงนี้ใต้เคาน์เตอร์ เราปูกระเบื้องให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังเราปูให้หมดเลยอะกระเบื้องผนังเนี่ยเราปูให้ผนังสามด้านเลยคุณผู้ชมนะครับสามด้านเลยนะแล้วก็ด้านล่างนี้เราปูเสมอขอบบานเห็นไหมปูเสมอขอบเวลาน้ำรั่วน้ำไหลหรือคุณฉีดน้ำเข้าไป สามารถกวาดน้ำออกมาได้เลยนะครับง่ายต่อการทำความสะอาดด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักคุณผู้ชม นี่ลิ้นชัก ลิ้นชักตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักเป็นพลาสติกปกติเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบานเดียวนะครับอ่ะใครเป็นทาวน์โฮมหลังมุม คุณจะได้บานบานถังแก๊สนะครับ สามารถเอาแก๊สเนี่ยใส่เข้าไปข้างในได้เลยนะครับ เข็นถังแก๊สเข้าไปข้างในได้เลย สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบานคู่ใต้เตา บานคู่ใต้เตาเราก็ปูกระเบื้องให้เห็นไหมอ่ะปูให้หมดทุกด้านเลยสวยงามเลยนะครับ ไม่ว่าจะกระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นนะครับ ดูแลให้หมดเลยใต้ล่างตรงนี้นะครับ เตาแก๊ส hood ดูดควัน เตาแก๊สก็ทำการฝังบน top อ่าเคาน์เตอร์ปูน hood ดูดควันนะครับปล่อง hood นี่ฝังใต้ฝ้า ฝังใต้ฝ้าแล้วก็ลอดออกไปใต้ฝ้าไปเป่าออกข้างนอกนะครับ กลิ่นก็จะออกข้างนอก เวลาทำอาหารนะคุณผู้ชมนะ คุณก็ต้องปิดประตูด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณเป่า hood ออกมาเสร็จแล้วกลิ่นมันก็ย้อนเข้ามา คุณปิดประตูกระจกเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ต้องบอกว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะทำอาหารเนี่ยเราก็เกิดความร้อนใช่ไหมบางท่านนี่ก็คือติดพัดลมอ่ะติดพัดลมตรงนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นติดแอร์ก็ได้นะครับ ติดแอร์ก็ได้ บางท่านนี่ก็คือเปิดประตูเลย เปิดประตูแบบเขาเรียกว่าอะไร เปิดประตูในบ้านให้แอร์มันออกมานะครับ ผมพยายามถามฟังก์ชันการใช้งานของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะ ก็เปิดแอร์ให้แอร์มันออกมา ถามว่ากลิ่นเข้าบ้านไหม จริง ๆ อ่ะ hood ดูดควันอ่ะมันก็อาจจะทำให้กลิ่นเข้าบ้านได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันอาจจะดูดไม่หมดนะ ในส่วนของตรงนี้ผมแนะนำติดแอร์เฉพาะห้องครัวก็ได้ถ้าคุณร้อนนะ หรือติดพัดลมก็ได้ อาจจะจุดตรงนี้เนี่ยมีปลั๊กไฟ คุณซื้อพัดลมมาเอาน็อตยึดเสียบปลั๊กติดเป่าได้เลย ก็เย็นเหมือนกันนะครับสำหรับหลังนี้นะครับก็จะเป็นทาวน์โฮมหลังมุมนะซึ่งสามารถเดินออกมาด้านนอกได้นะครับ ด้านนอกตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ซึ่งด้านข้างของตัวบ้านตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบสามารถตากผ้าได้ เขาก็จะวางแท้งน้ำปั๊มน้ำเนี่ยไว้มุมสุดเพื่อที่จะทำให้มีพื้นที่ใช้สอยตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ตากผ้าตรงนี้ได้สบายๆเลย ฝนสาดทางนี้อาจจะสาดบ้างไม่เยอะแต่ด้านหน้าเนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ตากเอาไว้นะครับ ฝนตกก็มาเก็บนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็อาจจะแค่โดนละอองละอองนะมันอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ตรงนี้ก็มอบเป็นไอเดียแล้วกัน ใครมีหลังมุมทำแบบนี้เลย ใครมีหลังกลาง ทำเป็นห้องครัวสอง step ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอยากให้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดูเรายังไม่ได้กดนะกด Subscribe แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองดังนั้นเนี่ยผมอยากให้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่กด Subscribe เนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น กว่า Subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยและอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมอยากให้ช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนอยากต่อเติมแอดไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ